การไปเที่ยวเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าทำให้เขารู้สึกว่าไปเสร็จแล้วเนี่ยกลับมาแล้วมีการเตรียมการต้อนรับเบาๆนิดนึงอ่ะให้ดีต้อนรับนี่ไม่ได้หมายถึงเอาธงเทิงอะไรมารับนะหมายถึงว่า คือให้รู้สึกว่า งานมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น
มันไม่ใช่เรื่องที่แย่นะ
ไม่ได้ไม่ใช่เรื่องที่แย่ขนาดนั้นแล้วก็การไปเที่ยวก็เป็นสิ่งที่อาจจะช่วยส่งเสริมงานด้วยซ้ำ
ไปได้ไอเดียใหม่ๆมาระหว่างไปเที่ยว
ใช่อะไรแบบเนี้ย
จริงๆตอนที่พักผ่อนอะเราต้อง enjoy กับ ช่วงเวลานั้นจริงๆแล้วกัน
เออใช่นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เราจะได้พักผ่อนจริงๆใช่เพราะว่าไม่งั้นนะคะเรากังวลเรื่องงานอะเราไปแล้วเราก็เหมือนไม่ได้พักผ่อนอะเรามันก็คือการที่เราย้ายสถานที่ทำงานอะกลายเป็น work
ที่สำคัญใช่ ถูกต้อง
Mission to the Moon Podcast Happy Fine Day แค่งาน happy วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ brought to you by
Shutterstock ปฏิวัติวิธีการสร้างสรรค์แคมเปญขับเคลื่อนด้วยพลัง AI แม่นยำ ครบครัน เปลี่ยนไอเดียเป็นความสำเร็จได้วันนี้ที่ Number 24 ตัวแทน Shutterstock ในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mission to the Moon Podcast กับซีรีส์พิเศษ Happy Friday แค่งาน Happy วันนี้ก็เป็นวันศุกร์อยู่กับไอซ์สุธินีค่ะ
และผมรวิศ หาญอุตสาหะครับ
สวัสดีค่ะพี่แท็บ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะก็เราก็อัดกันในช่วงกลาง ธันวานี่แหละ เป็นช่วง festive มากๆมาโบใหญ่ไฟกระพริบขนาดนี้
อืม
แต่ว่าทุกท่านนะคะ กว่าจะได้ฟัง EP นี้เนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงวันที่แบบสิ้นปีแล้วหรือเราก็อาจจะยังไปเที่ยวกันอยู่ หรือใครอาจจะกลับมาฟังหลังจากที่ไปเที่ยวพักผ่อนกันมาแล้วเนี่ย วันนี้เราก็จะพูดถึงเรื่องหนึ่งค่ะ ที่เป็นอาการที่เกิดขึ้นกับหลายๆคนเลย ไม่รู้ว่าพี่แท็บเป็นไหม
อืม
มันจะเป็นอาการรู้สึกเฉาอะค่ะ หลังจากไปเที่ยวหยุดยาว พี่แท็บเป็นบ้างไหมคะ
เป็นเขาเรียกว่า holiday blue ใช่ไหมเออ
ใช่ จริงๆมันเรียกได้หลายชื่อเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Post Vacation Blue Holiday Blue Holiday Depression ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ มันจะแปลความหมายเหมือนกันว่าแบบเป็นความเครียด จริงๆมันไม่ใช่อาการทางจิตเวชค่ะ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกละกัน
อืม
ที่หายได้เองประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ แต่ว่าทำไมเราถึงมาคุยกันเรื่องนี้ เพราะว่ามันก็ทำให้มีผลกับการทำงาน มันจะทำให้รู้สึกเครียดหรือว่ารู้สึกทำงานไม่มีประสิทธิภาพและการประสิทธิภาพน้อยลง
อืม
และเราในฐานะคนทำงานเองเนี่ยจะทำยังไงให้จัดการกับความรู้สึกนี้ แล้วในฐานะองค์กรหรือว่าฐานะคนทำงานผู้บริหารหัวหน้า จะทำยังไงที่จะสามารถช่วยลูกน้องหรือว่าสื่อสารกันได้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้หลังจากที่เขากลับมาทำงานให้เรา
อืมครับทีนี้บอกว่า Holiday Blue เนี่ยถ้าเราไปดูของทางตะวันตกเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อาการเขาจะหนักกว่าเราอีกเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า เวลาอย่างของยกตัวอย่างฝรั่งเศสนะฮะฝรั่งเศสเนี่ยเวลาหยุด งานทีหนึ่งเนี่ยนะ ช่วงซัมเมอร์เนี่ย เขาหยุดเดือนหนึ่งเลยนะแล้วติดต่อไม่ได้เลยก็คือแบบเขาไม่เอามือถือไปเลยอะไรเงี้ย คือ holiday แบบจริงๆ
พอเลยจริงๆ
หายไปเลยไปอยู่ป่าอยู่อะไรแบบอยู่ทะเลก็คือไปแบบหายไปเลยจริงๆติดต่อไม่ได้เลย at all แล้วหนึ่งเดือนนั้นเนี่ยเขา คือเรียกว่ากลับมานี่คือลืม password เข้าคอมไปเลยแหละเนาะ
ค่ะ
ซึ่งจะไม่เหมือน holiday ของคนไทยคนไทยเรา
ค่ะ
holiday เราจะ
3 วัน
บ่อย แต่ว่า
2 วัน 4 วันอ่ะ
สั้นๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าฝรั่งเขาไม่ฝรั่งเขาจะแบบทำงานทำงานทำงานแล้วก็หยุดคือหยุดคือเอาไอ้รวบทั้งหมดอะที่เราหยุดเป็นเศษๆเนี่ย ปีนึงเรามีวันหยุด16วันนะ
ใช่ค่ะ16 วัน
แล้วก็รวมกับลาพักร้อนเนี่ยเขาจะรวบทีเดียวเลยแล้วหยุด
อื
แบบหายก็คือหายเดือน2เดือนอะไรอย่างเงี้ยเลย
ม ค่ะ
ซึ่ง feeling ก็จะต่างกัน
ใช่เพราะเขาหยุดยาวมากๆไงเขาไปใช้ชีวิตที่มันแตกต่างกับชีวิตประจำวันมาก
ยาวมากๆใช่กลับมาก็ซึมเลยแหละเพราะว่ากลับมาก็คือแบบโหงานยุ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอาการเนี้ยยิ่งหยุดยาวส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าดู
ๆมาเจอกองอืม ค่ะ
study เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ยิ่งหยุดยาวยิ่งเป็นหนัก
จริงค่ะใช่เลยก็คือมันเป็นการที่เหมือนกับชีวิตประจำวันในการหยุดกับการทำงานอะไม่เหมือนกันต่างกันโดยสิ้นเชิงมันก็เลยทำให้เกิดอาการช็อกเหมือนเครียดเป็นอาการแบบเฉาแต่ก็คืออาการของมันนะคะคือเหมือนกับสมาธิอ่ะไม่ค่อยมีสมาธิหลุดโฟกัสแล้วก็เหนื่อยง่ายพักผ่อนเท่าไหร่ก็รู้สึกเหมือนนอนไม่เพียงพอค่ะ
อืม ใช่ อืม ใช่ อืม ใช่แล้วคนเป็นเยอะด้วยแล้วก็คนจะรู้สึกว่าแบบทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่
อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าคือมันมีหลายอย่างครับอย่างเช่นตอนที่เราไปเที่ยวเนี่ยเนาะ
ค่ะ
หนึ่ง ไม่ต้องตื่นเช้าใช่ไหมสอง
ใช่ ชิว
ไม่ต้องรถเราคงไม่ไปเลือกเราคงไม่ไปเที่ยวเมืองที่แบบรถติดกว่ากรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ๆไม่ต้องมีโทรศัพท์มาแบบเสร็จหรือยัง
ไม่ต้องมีโทรศัพท์มา งานส่วนใหญ่ถ้าคนเอาคอมพิวเตอร์ไปซึ่งก็มีคนจำนวนน้อยนะ
มีบ้างค่ะ
หรือว่า even โทรศัพท์มือถือเนี่ยหลายคนก็ไม่เช็คนะหลายคนก็ไม่เช็คแล้วก็และส่วนใหญ่เอาจริงๆแล้วเนี่ยพูดกันตามจริงแล้วเนี่ย
อืมใช่ค่ะ
ไม่ควรจะเอาพวกนี้ไปเลยด้วยซ้ำเป็นการพักผ่อนหนึ่งด้วยสองจริงๆองค์กรเนี่ยนะฮะสมัยตอนที่พี่ทำงานอยู่กับ
เพราะว่าเป็นการพักผ่อนใช่ไหมแบบคัด
ธนาคารซิตี้แบงก์เนี่ยเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า
ค่ะ
compulsory leave
อ่า
คือในวันหยุดสมมุติว่าปีนึงหยุดได้15วันเนี่ย คุณต้องหยุด10วันต่อกันเลย
ก็คือบังคับเลย
บังคับ compulsory คือ
ค่ะ
ห้ามหยุดแย่ๆๆเหตุผล
อืมอืมอืม
เขาอยากรู้ว่าถ้าคุณไม่อยู่อะแล้วคุณหายไปเลยเนี่ย
งานจะได้ไหมอ่า
บริษัทจะเจ๊งไหม มันเป็นวิธีการทดสอบหลายอย่างหนึ่งทดสอบว่าจะมี fraud เกิดขึ้นไหมมีทุจริตหรือเปล่าสองคุณเนี่ยไปเป็นเหมือนกับบางคนเนี่ย hold process สำคัญมากๆไว้คือตัวเองไม่อยู่เนี่ย วุ่นเขาไม่ต้องการให้เกิดอะไรแบบนี้ขึ้นดังนั้นเขาก็เลยสร้างสิ่งที่เรียกว่า
อืม อืม
compulsory leave ขึ้น
อืมเหมือน
เพื่อทดลอง
ใช่
ในระหว่างนี้นะกฎก็คือห้ามติดต่อใดๆกับเพื่อนร่วมงานโดยเด็ดขาดและเพื่อนร่วมงานห้ามส่งงานไปห้ามเข้าออฟฟิศห้าม
อ่า
log in เข้าอีเมลห้ามแม้แต่กระทั่งเปิดอีเมลก็ไม่ได้เลยนะ
อ่า
เพื่อให้ดูว่าแบบเฮ้ยจริงๆแล้วอยู่ได้ไหมนั่นคือฝั่งประโยชน์ของฝั่งองค์กร
อ่านั่นคือวิธีการละกันในการ
นะครับ ใช่แล้ว
หา process นะ
ในฝั่งของพนักงานเองก็ดีนะก็ถือว่าพักผ่อน
อืม อืมค่ะนะจริงๆพนักงานชอบค่ะถ้าเป็นแบบนั้นอะ
ใช่ใช่
พนักงานชอบองค์กรเองก็รู้สึกว่าเออมี process ที่จะทำให้รู้ว่าถ้าคนนี้หายไปอะแล้วมัน run ไม่ได้มันแปลว่ามันไม่ดีใช่ไหมคะ
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีคือเขาคิดอย่างงี้ครับเอาคิดง่ายๆสมมติว่าพรุ่งนี้ไอ้คนที่ตายอ่ะ
อืม
บริษัทต้อง run ได้โดย smooth เพราะฉะนั้น
อืม
process นี้จะช่วยให้ดูว่าเอ้ยมันทำได้จริงหรือเปล่า
ดีเลยค่ะแต่ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะว่าอาการนี้ไม่ใช่อาการทางจิตเวชก็คือมันจะหายได้เองแต่ว่ามันก็มีวิธีการที่จะช่วยให้หายเรามาคุยกันเรื่องแนวทางการรักษาดีกว่าค่ะเพราะเชื่อว่า RI ก็เป็นพี่แท็บก็อาจจะเคยเป็นคือสำหรับตัวเองอะค่ะในการที่จะทำให้เรารู้สึกไม่เกิดอาการนี้แบบเฉาจริงๆปกติไอก็เป็นแค่หยุดแค่แบบ3วัน4วันเงี้ยยังพูดอยู่ที่บ้านเลยว่าแบบเหมือนไม่อยากไปโรงเรียนไม่อยากไปทำงานเพราะว่าต้องไปเจอรถติดแต่ว่าถ้าสำหรับตัวเองอะค่ะก็คิดว่าในการที่เราจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ก็คือเรามี
อืม
challenge ใหม่ๆเหมือนเราอยากไปโรงเรียนเพื่อไปเจอเพื่อนอ่ะอันนี้ก็ไปทำงานเพื่อไปทำสิ่งบางอย่างที่กำลังรอเราอยู่เป็น
อืม
challenge ใหม่มีโปรเจกต์ที่อยากทำมีเขียน plan หรือว่าจดบันทึกสิ่งที่วางแผนไว้ว่าเอ้ยกำลังจะถึงแล้วนะเราต้องเตรียมอะไรบ้างอันนี้ก็จะเป็นการช่วยให้เราเหมือนมีโฟกัสได้มากขึ้นในการทำงานสำหรับตัวเองค่ะ
อืม อืม ครับจริงๆมีวิธีหนึ่งที่คนเขาก็ชอบใช้กันก็คือ
ค่ะ ค่ะ
plan the next holiday
<laughs> ใจเลยค่ะ
ก็คือการเตรียมก็คือคิดต่อเลยว่าปีเดี๋ยวจะไปเที่ยวไหนต่อ่
ใช
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยขั้นตอนการเตรียมตัวไปเที่ยวเนี่ยบางครั้งสนุกกว่าการไปเที่ยวจริงๆนะ
อุ้ยแต่มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะเหมือนการทำงานเลยนะเพราะว่าต้องวางท่ริปวางแผนจองนู่นจองนี่
ใช แต่เราก็จะรู้สึกว่าเราได้อย่างน้อยทำ research ก่อนก็ได้อาจจะไม่ได้ถึงกับขั้นลงมือจองหรอกเพราะมันคงอีกนานเพิ่งกลับมาคงยังไม่ได้ไปเลยใช่ไหม
อ่าใช่ ค่ะ
ก็ทำ research เอ๊ะเราจะไปเที่ยวไหนต่อดีอะไรเงี้ยพวกนี้ก็ช่วยลด
อืมใช่
holiday blue ได้เหมือนกัน
ใช่ผลสำรวจเลยค่ะจากใน TripAdvisor นั่นแหละที่บอกว่าแบบประมาณ 68% ของลูกค้าเนี่ยก็จองทริปถัดไปเลยก็น่าจะเป็นวิธีที่ดีค่ะพี่แท็บ
อืม ใช่
นอกจากนั้นนะคะก็เป็นพื้นฐานทั่วไปเลยเป็น basic ที่มันใช้ได้กับทุกอาการก็คือเรื่องรักษาสุขภาพนอนได้เพียงพอทานอาหารอันนี้เป็นเรื่อง basic ที่ทุกคนน่ะน่าจะรู้กันอยู่แล้วงั้นเรามาพูดในฝั่งขององค์กรกันดีกว่าค่ะว่าถ้าเป็นองค์กรล่ะจะช่วยยังไงได้บ้างทุกคนองค์กรเนี่ยได้สนใจปัญหานี้หรือเปล่าหรือว่ามองเห็นปัญหานี้ไหมเราจะทำยังไงให้ลดการเกิดปัญหานี้ขึ้นหลังจากที่กลับมาปีใหม่เนี่ยกลับมาแล้วต้องทำงานเราก็มีเรื่องมากมายเราจะทำยังไงกันดี
อืม อืม อืมจริงๆคิดว่า มีหลายหลาย angle เหมือนกันนะถ้าปีใหม่หายกันไปหมดกลับมาอาจจะไม่ ได้มีปัญหาเรื่องของการต่องานมากนะแต่ว่าถ้าอยู่คนเดียวแล้วหายไปเนี่ยเราอย่าคิดถึงแค่
ค่ะใช่
vacation นะมันมีการลาแบบอื่นด้วยนะอย่าลืมนะฮะเช่น
อืม ค่ะ ลาคลอดใช่ไหมลาพักร้อน
ลาคลอดลาป่วยบางคนป่วยหลายอาทิตย์หรือมันมีธุระอะไรบางอย่างเนี่ยนะที่ไม่อาจจะไม่ได้เป็นการไปเที่ยวซะอย่างเดียวเนี่ย จริงๆสำคัญมากเลยคือเวลากลับมาแล้วเขารู้สึกต่องานไม่ติดอันนี้จะเป็นความเครียดแบบมโหฬารเลยสิ่งที่องค์กรสามารถช่วยทำได้ก็คือว่าคล้ายๆทำ
อืม
preparation อ่ะอันนี้คือทีมอ่ะ
ค่ะ
ช่วยทำ preparation ให้คนเนี้ยสามารถที่จะกลับมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยต่องานติด
อืม
คือบางทีคือมันต้องมีการกลับมาแล้วเหมือน brief อะว่าเอ้ยที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ค่ะ
เราก็มา brief กันแบบนี้ก็จะทำให้ต่องานติดมากขึ้นนะครับ
อืม ใช่เป็นวิธีที่ดีเป็นวิธีหนึ่งเป็นวิธีที่ดีเลยค่ะเหมือนกับเราทำงานกันเป็นทีมอ่ะมันก็ต้องมีคนแบบอัปเดตคือไม่ใช่ว่าตอนที่ไม่อยู่ไปอัปเดตตอนนั้นแต่ว่าตอนที่กลับมาแล้วจะต่อกันอ่ะอัปเดตกัน
อันนี้เป็นวิธีหนึ่ง อืม
brief กันหน่อยค่ะ
ใช่ brief กันหน่อย
ค่ะแล้วก็มันก็จะมีเรื่องของactive listening หัวหน้ากับลูกน้องเนี่ยจริงๆก็จะใกล้ชิดกันถ้าเราสังเกตเห็นได้ว่าคนนี้เริ่มมีความเครียดหรือว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็อาจจะต้องเรียกดูคุยกันเข้าใจว่ามันคืออะไรเกิดอะไรขึ้นหรือว่าจะเป็นเรื่องของการที่มี initiative ใหม่ๆช่วยแบบมีโปรเจกต์ใหม่ๆหรือว่ามีการตั้งทีมรับฟังความคิดเห็นทำ feedback ประมาณนี้ค่ะมันก็จะช่วยให้เหมือนกับว่า คนรู้สึกมี passion ในการทำงานอยากกลับมาทำงานมากขึ้นแล้วก็เรื่องสภาพแวดล้อมก็เป็นอีกเรื่องนึงเหมือนกันที่เราช่วยเตรียมช่วยเซตอย่างของศรีจันทร์อย่างเงี้ยก็มีการแบบสวัสดิการมีที่นั่งมี
อืม อืม
พื้นที่มีร้านกาแฟ มีไอติมให้แบบกลับมาช่วยเหมือนกับช่วยดูแลในเรื่องเล็กๆเหล่านี้เพื่อให้เขารู้สึกว่าเราใส่ใจแล้วก็เตรียมสภาพแวดล้อมให้พร้อมในการกลับมาทำงาน
อืม อืมครับ ก็จริงๆแล้วอ่ะต้องบอกว่าเราเองก็ คือเราทุกคนอ่ะ การไปเที่ยวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าทำให้เขารู้สึกว่าไปเสร็จแล้วเนี่ยกลับมาแล้วมีการเตรียมการต้อนรับเบาๆนิดนึงอ่ะให้ดีต้อนรับนี่ไม่ได้หมายถึงเอาธงเทิงอะไรมารับนะหมายถึงว่าต้อนรับในที่นี้หมายถึงว่า คือให้รู้สึกว่า งานมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น
มันไม่ใช่เรื่องที่แย่นะ
ไม่ได้ไม่ใช่เรื่องที่แย่ขนาดนั้นแล้วก็การไปเที่ยวก็เป็นสิ่งที่อาจจะช่วยส่งเสริมงานด้วยซ้ำ
ไปได้ไอเดียใหม่ๆมาระหว่างไปเที่ยว
ใช่อะไรแบบเนี้ยมันก็จะหลายบริษัทเขาทำอย่างนี้เลยนะ
ค่ะ
เขาให้ไปเล่าให้ฟังว่าไปเที่ยวมาที่ไหนมาบ้าง
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก่อนประชุมบางทีก่อนหลายทีมก่อนสมมติว่าหยุดกันมายาวๆนะครับทุกคนก็จะแบบ
ค่ะ
วันไหนใครมีใครอยากเล่าอาจจะไม่ต้องทุกคนก็ได้เพราะว่าเล่าทุกคนเยอะไปสมมติมีคนหนึ่งอยากเล่าว่าเอ้ยตัวเองไปเที่ยวไหนมาแล้วก็เอารูปมาดูกันอะไรเงี้ยก็สนุกดีก็เป็นการแชร์ก็เป็นอาจจะเป็น
อืม อืม
team building อีกแบบหนึ่งด้วยซ้ำอืม
อืม ใช่ค่ะช่วยกันแชร์เป็นการสร้างทีมเวิร์กแล้วก็จริงๆเรื่องเนี้ยมันก็ส่งผลกระทบไปกับการ burnout นั่นแหละมันก็ไม่ใช่แค่หลังจากหยุดหรืออะไรถ้างานมันเครียดมันก็ควรที่จะมีวิธีการแก้ไของค์กรก็ต้องสังเกตแล้วก็ปรับปรุงต่อไปค่ะ
อืม ครับ
มุมมองของพี่แท็บละกันค่ะพี่แท็บมีเหมือนกับวิธีการละกันอาจจะแชร์ไปเมื่อกี้บ้างแล้วว่าจะลดการเกิดภาวะ post vacation blues ได้ยังไงบ้างแต่ว่าพี่แท็บเคยมีประสบการณ์ของตัวเองเคยเป็นหรือว่าเคยรู้จักก็ได้ค่ะแล้วพี่แท็บรู้สึกยังไงและจัดการกับมันยังไง
อืม
ในฐานะพี่เพราะว่าพี่ก็เป็นผู้บริหารเนาะงานก็ยุ่งอะไรอย่างเงี้ยได้ไปเที่ยวพักผ่อนก็เหมือนตัดแล้วพอกลับมาพี่ก็ต้องเจอหลายเรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืมจริงๆพี่รู้สึกว่าอันหนึ่งที่ช่วยนะครับก็คือว่าเวลาเรากลับมาเนี่ยเราลอง organize หน่อยว่า
อืม
สิ่งที่เราได้จากทริปนี้คืออะไรบ้าง
มาแบบ
เอารูปมาด
สรุปู
เอาของแบบมาดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บบางคนจะทำเป็นเหมือนแบบคล้ายๆกับ photobook ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะปริ้นคนปริ้นรูปสวยๆออกมาอะไรเงี้ยมันก็ช่วยให้เราเหมือนเป็นการปิดทริปที่ดีแล้วก็ทำให้เรารู้สึกอิ่มใจมากขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็จริงๆอ่ะหนึ่งในไอ้ post vacation blue อันหนึ่งเลยที่สำคัญมากแต่ว่าหลายคนจะไม่ได้ค่อยนึกถึงเนี่ยนะคืออาการ jet lag หลังจากกลับมาคือหลายคนเนี่ยกลับเมื่อคืน มาจากอเมริกาเครื่องถึง 2:00 เช้านี้มาทำงาน และอาทิตย์นั้นก็คืออึนไปทั้งอาทิตย์เลยเพราะว่าแน่นอนว่ามันไม่ไหว
ใช่ เออร่างกายอะค่ะ
ใช่ไหมมันไม่ไหวเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเผื่อเวลาในการปรับร่างกายนึงโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราไปใน
อืม
time zone ที่มัน ไกลๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
แล้วก็แต่พี่ว่านี่ช่วยที่สุดเลยที่พี่บอกคือ plan ทริปต่อไปเลยก็คือนี่แหละกลับมาถึงปุ๊บ
อืม
plan เลยจะไปไหนต่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะแค่การ plan ทริปก็มีความสุขแล้วนะไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะก็แค่เข้าไปดูเฉยๆไปอ่านรีวิวไปอะไรอย่างเงี้ย นะฮะแล้วก็มันก็จะช่วยให้เรานั่นแต่ว่าเราก็ต้องลืมว่าเราอ่ะ ต้องมีความสุขทั้งที่ทำงานและตอนไปเที่ยว
อืมใช่
เป็นความสุขคนละแบบ แต่ว่าต้องมีความสุขทั้งคู่เราถึงจะ
อืม
ไม่งั้นมันก็ชีวิตไม่จะ roller coaster
อ่าใช่ค่ะ
เอาก็มีความสุขทั้งคู่ถึงจะ happy เนาะ
อืมค่ะสำหรับคนทำงานเองหรือว่าในฐานะหัวหน้าทีมเนี่ยแหละแล้วก็คนทำงานเองจริงๆตอนที่พักผ่อนอ่ะเราต้อง enjoy กับ ช่วงเวลานั้นจริงๆแล้วกัน
ใช่นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เราจะได้พักผ่อนจริงๆใช่เพราะว่าไม่งั้นนะคะเรากังวลเรื่องงานอ่ะเราไปแล้วเราก็เหมือนไม่ได้พักผ่อนอ่ะเรามันก็คือการที่เราย้ายสถานที่ทำงานอ่ะกลายเป็น
ที่สำคัญใช่ ถูกต้องถูกต้อง
work ตรงนั้นแทน คือควรจะตัดแล้วก็เหมือนกับอ่ะพักนะก็คือไม่ติดต่อคือการลานั่นคือการส่งลา แต่ว่าพอกลับมาปุ๊บเนี่ยเราก็คือเตรียมการเตรียมแผนของเราว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอัปเดตกับเพื่อนๆอัปเดตกับทีมแล้วเราก็มาจัดการเต็มที่คืออย่างไอเองอ่ะไอเป็นไม่รู้อาจจะเป็นเพราะนิสัยก็ได้เพราะว่าอันนี้ส่วนตัวนะคะคือเวลาหยุดไปนานๆอ่ะอยากทำงานแต่เวลาทำงานนานๆอ่ะอยากหยุดอยากแบบหยุดหน่อยเถอะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทีนี้มันมีความสับสนมึนงงเพิ่มขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งก็คือคนที่ work from anywhere
อืม
work from anywhere เนี่ยสมมติไปอยู่เอาไม่ต้องไปไกลมากอยู่สักเกาะพะงันก็ได้เนี่ยนะฮะมันไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่าตอนนี้
เที่ยวอยู่หรือว่าทำงาน
คือเวลาทำงานหรือเที่ยวคือจริงๆมันคือทำงานแหละ แต่ว่ามันก็กึ่งเที่ยวไปด้วยเพราะว่าเวลาเราทำงานเสร็จปุ๊บเราออกมามันตัดทุกอย่างออกหมดเลยนะฮะ
อ่า
มันก็เลย พอกลับมาออฟฟิศที่กรุงเทพ ก็คล้ายๆกลับมาจากเที่ยวเหมือนกันทั้งที่จริงๆไม่ไปเที่ยวนั้นนั่นคือทำงานอยู่เหมือนกัน
อืม เออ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 
จะมี เวอร์ชันตรงกลางที่3ที่สร้างความมึนงงให้ผู้คนได้มากเหมือนกันแต่สรุปว่าถ้าไปเที่ยวจริงๆอย่างที่ไอบอกก็คือว่าต้องเที่ยวจริงๆต้องตัดทุกอย่างต้องตัดใจให้ได้ครับคือ
อืม
เหมือนที่พี่บอกเล่าเรื่อง Citibank ให้ฟังอ่ะเขาพยายามจะต้องทำให้รู้ว่าคุณน่ะคือไม่อยู่อ่ะบริษัทต้อง run ได้
อ่ามาวางระบบที่ถูกต้องเป็นโครงสร้างขององค์กร
บริษัทต้อง run ได้ใช่ และถ้ามัน run ไม่ได้ก็แปลว่านี่แหละถึงการวางระบบใหม่แล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องลองดูฮะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่รับโทรศัพท์เลยไม่ตอบอะไรเลยเนี่ย
อืม
มันจะมีใครตายไหม ถ้ามันมีคนตายสัก 2-3 คนก็แปลว่าเฮ้ยระบบนี้ไม่ค่อยดีก็ต้องมากลับมาทำใหม่
ไม่ เดี๋ยวน้องไว้รับโทรศัพท์พี่แทบนะ
ก็ได้ก็ลองดูก็ได้ก็จะได้รู้ไงว่าบริษัทสามารถรันได้ไหม
โอเค
ใช่ไหมรู้ว่ามีจะได้แบบนั่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่แต่จริงๆแล้วเนี่ยใครที่ไปเที่ยวไปพักผ่อนอยู่พี่ก็ไม่อยากรบกวนครับพูดจริงๆอันนี้บอกตามตรง
โอเค โอเค เออใช่ค่ะ
ไม่อยากรบกวนอยู่แล้ว
อันนั้นเป็นวิธีการสื่อสารหนึ่งด้วยล่ะค่ะก็คือเราต้อง make sure ว่าถ้าลาโอเคเรารู้ว่าคนนี้ลานะถ้าไม่ urgent จริงๆอ่ะหัวหน้าก็คงจะแบบไม่ได้โทรไปไม่ได้พยายามจะไปรบกวนเขาขนาดนั้นค่ะ
ใช่คือมันต้องเออเจนแบบกรณีคอขาดบาดตายจริงแต่แล้วมันก็และไม่ควรมีด้วยเพราะเออเจนขนาดนั้นเนี่ยมันก็ควรจะต้องถูกฝากไว้ที่ใครสักคนหนึ่งที่อยู่
ขอบตายอ่ะ ใช่ จัดการได้ อืม ค่ะถูกต้องนั่นเลย
ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่ายกตัวอย่างกรณีแบบนี้นี่เล่าให้ฟังนะว่าแบบนี้ไม่ควรมี สมมติมีคนหนึ่งลาไปไอ้คนนี้ถือโทเค็นการโอนเงินของบริษัทอยู่แล้วเป็นลาไปช่วงที่ต้องจ่ายเงินเดือนเนี่ย
ก็ต้องฝากไหมเออเจน
เออเจนไหม เออเจนไหมไม่ได้เงินเดือนทั้งบริษัทเนี่ยเออเจนนะ
เจน ไม่ได้ ไม่ได้
ไหมเออเจนเนี่ยแต่อย่างเงี้ยต้องฝากนี่ยกตัวอย่างให้ดูเพราะว่า
อ่า เห็นภาพ
เวลาเราโอนเงินใช้โทเค็นใช่ไหมเกิดไอ้หมอเนี่ยเอาโทเค็นไปด้วย แล้วก็หายตัวไปเลย
ไม่มีใครได้เงินเดือนเลยนะคะนั้น
ไม่มีใครได้เงินเดือนเลยเพราะไม่มีใครทำอะไรได้ต้องเอาไอ้โทเค็นมาให้ได้
อืมใช่
อย่างเงี้ยเป็นต้นนะ
อืม
หน้าซิดกันหมดเลยตรงนี้โอเค
<laughs> ก็อย่างของ Mission เองนะคะอันนี้แชร์ละกันอย่างของ Mission เองอย่างเงี้ยเราก็เป็นการ work from anywhere มันก็จะมีการแบบไปทำนู่นทำนี่กันแต่ว่า
อืม
เราก็มีการเตรียมอย่างเช่นplanner ของเราก็เหมือนกับ retreat planner ของปีนี้ค่ะก็มี mood tracker แล้วก็มีการตั้ง set goal ก็คือเพื่อให้พนักงานรู้ว่าตัวเองจะวางเป้าหมายอะไรสร้างความท้าทายใหม่ๆรวมถึง Mission เองเราก็มีการทำ sprint team
อืม
เพื่อให้ทุกคนนะคะคือ sprint team ของเราจะเป็นการที่มาจากแต่ละฟังก์ชันเลยเพื่อมาเจอกันมาคุยกันแลกเปลี่ยนกันแล้วก็เซตเป็นโปรเจกต์หนึ่งตอนนี้เรา run sprint 3โปรเจกต์กันก็มีความสนุกสนานเฮฮาบันเทิงกันสุดๆเลยไปเลยค่ะโอเคก็สำหรับ episode นี้นะคะทุกคนก็จะได้รู้จักอาการของ Post Vacation Blues กันแล้วก็อยากให้เกิดความเข้าใจว่ามันเป็นอาการปกติแล้วก็ไม่ใช่อาการทางจิตเวชทางเราเองก็ต้องเหมือนกับรู้ตัวเองเข้าใจตัวเองทางองค์กรเองก็อาจจะลองไปคิดดูหรือว่าลองไปสังเกตดูว่ามันเป็นเพราะเหตุนี้หรือเปล่าเพื่อให้เกิดความเข้าใจกันมากขึ้นค่ะ
อืม ครับ
ก็สำหรับวันนี้นะคะก็อยากให้ผู้ฟังทุกท่านเลยคอมเมนต์กันเข้ามานะคะแชร์ไอเดียมาว่ามีวิธีการดูแลหรือว่ามีเพื่อนร่วมงานหรือว่าเคยเจอใครหรือว่าเคยมีอาการ post vacation blues นี้กันหรือเปล่าค่ะก็ก่อนจะจบ EP นี้ไปนะคะไอก็ขอฝากกิจกรรมดีๆจาก Mission to the Moon ไว้หน่อยนะคะกับกิจกรรม Gift to Give 2023 ที่ชวนทุกคนนะคะมาร่วมรุ้นรับ Gift Box ค่ะที่คัดสรรพิเศษจากพี่แท็บของเรานั่นเองด้านในนะคะก็จะประกอบไปด้วยสินค้าคุณภาพเลยค่ะจากทั้งศรีจันทร์และก็ศศิพร้อมกับการ์ดอวยพรสุด
อืม
Exclusive ในทุกกล่องนะคะงานนี้ก็ไม่ได้มอบให้คุณคนเดียวค่ะแต่ว่าจะส่งต่อไปถึงเพื่อนหรือว่าคนที่คุณอยากจะแชร์สิ่งดีๆไปให้ด้วยนะคะใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูกติกาแล้วก็ร่วมกิจกรรมที่แฟนเพจ Mission to the Moon ในโพสต์ที่ปักหมุดไว้โดยร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ 25 ธันวาคม 2565 แล้วก็ถึงวันที่ 2 มกราคม 2566 ค่ะ ถึงวันที่ 2 เท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้าในซีรีส์พิเศษค่ะ Happy Friday แค่งาน Happy วันนี้ก็เป็นวันศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Happy Fine Day แค่งาน happy วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ Presented by
Number 24 ตัวแทน Shutterstock ในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียว ให้ทุกการใช้งานลิขสิทธิ์เป็นเรื่องง่าย สร้างสรรค์ด้วยความมั่นใจ It's not stock, it's Shutterstock.